ข้อที่ 9 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ 3x ยกกำลังสองลบ 2x บวก 1 และให้ a แทนอัตราการเปลี่ยนแปลงของ f เทียบกับ x เปลี่ยนจาก 1 ไปเป็น 2 ให้ b แทนอัตราการเปลี่ยนแปลงของ f เทียบกับ x ขณะที่ x เท่ากับ 2 จงหา a บวก b ขั้นตอนแรกเราจะหา a ก่อน โดยการหา f1 และ f2 โดยแทน x เท่ากับ 1 จะได้เป็น 3 คูณ 1 ยกกำลังสองลบ 2 คูณ 1 บวก 1 3 ลบ 2 จะได้เป็น 3 ลบ 2 บวก 1 3 ลบ 2 คือ 1 1 บวก 1 ก็คือ 2 จากนั้นหา f2 โดยแทน x เท่ากับ 2 จะได้เป็น 3 คูณ 2 ยกกำลังสองลบ 2 คูณ 2 บวก 1 3 คูณ 4 ก็คือ 12 ลบกับ 2 คูณ 2 ก็คือ 4 บวกกับ 1 12 ลบ 4 บวก 1 เท่ากับ 9 จากนั้นแทนค่าลงในสูตร f2 ลบ f1 ส่วน x2 ลบ x1 f2 ก็คือ 9 f1 คือ 2 ส่วน x2 คือ 2 ลบ x1 คือ 1 9 ลบ 2 เหลือ 7 ส่วน 2 ลบ 1 เหลือ 1 7 ส่วน 1 ก็คือ 7 ขั้นตอนต่อไปหา b โดยหาจาก f diff x 3x ยกกำลังสอง ลบ 2x บวก 1นำมาดิฟจะได้เป็น 6x ลบ 2 จากนั้น หา f ดิฟ2โดยแทน x เท่ากับ 2 จะได้เป็น 6 คูณ 2 ลบ 2 6 คูณ 2 คือ 12 ลบ 2 12 ลบ 2 เหลือ 10 ดังนั้น a บวก b ก็คือ 7 บวก 10 เท่ากับ 17 ตอบ 17 ค่ะ